สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามน ชาแนล เมื่อพระอาทิตย์ลาลับ ความมืดค่อยเข้ามาแทนที่ ชีวิตเราก็เช่นกัน มีทั้งความสว่างและความมืดในใจ แต่แท้จริงแล้ว ทุกสิ่งล้วนไม่จีรัง ความสุขก็ไม่ถาวร ความทุกข์ก็ไม่ถาวร สิ่งที่เราพบเจอเป็นเพียงเหตุปัจจัยที่หมุนเวียน สิ่งสำคัญคือใจของเรา ถ้าใจรู้เท่าทัน ไม่หลงตามสุข ไม่ท้อแท้ตามทุกข์ ใจก็จะตั้งมั่น สงบเย็น เหมือนผืนน้ำที่นิ่งสะท้อนแสงจันทร์ เย็นนี้ ลองวางความกังวลทั้งหลาย หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ความสงบ หายใจออก ปล่อยวางสิ่งที่หนักใจ ให้ใจเราได้พักผ่อนกับปัจจุบันณขณะ ขอให้ใจทุกคนมีความสงบ เย็นเหมือนยามเย็นในวันนี้ครับ